Stock ของอีกแล้วจ้ะ <laughs> โอ้ย กันแดดหมดไวมากค่ะแม่ แล้วก็จะมีพี่ที่ทำงานเก่านะคะ สั่งเปิดบิลนะคะ ซื้อใส่เองรู้แล้วทุกพี่น้องเปิดบิลเลยนะคะ ได้ราคาถูกลงเนาะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้คือยังไม่ครบนะทุกคนนะ อันนี้แค่บางส่วนนะคะ อันนี้บูสเตอร์ฟ้าคนท้อง บูสเตอร์ฟ้าคนท้องนะจ๊ะ แต่มาพันครบกันแดดแต่พันครบกันแดดนี่คือแบบขายดีเลยขนาดนี้เนี่ย กันแดดคือแบบออกไวมากนะคะ ลูกค้าตุนเป็น2หลอดนั่นสิ บอกได้เลยถ้าใครได้ลองกันแดดของอีฟแล้วจะติดใจนะคะซันเจลอีฟนะ เป็นสูตรไฮบริดทุกคนค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ถ้าแบบนี่ค่ะปล่อยใส่ท่าทุกมือเลยนะคะ ออกจากแดดไม่ออกจากแดดต้องทากันแดดไว้เลยนะคะ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะ ทางบ้านฟ้าก็ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะก็ไม่ได้มาไลฟ์เลย ก็จะอาศัยทำคลิปเอาเนาะเพื่อที่แบบว่าเพราะว่าตอนนี้ Facebook มันครบ1เดือนมันก็ลบไลฟ์มาแล้วนะก็เลยแบบงั้นก็อย่าพึ่งเลยค่ะแล้วก็จัด Stock เข้านะคะบูสเตอร์ฟ้าแต่มาแล้วคุณแม่ตั้งครรภ์สั่งได้เลยนะบูสเตอร์ฟ้า body oil กับไออันเนี้ย body oil กับนะคะบูสเตอร์ฟ้าครีมเจลครีมเจลส้มนะคะสั่งส่งเซรั่มรกหมานะคะอโล2อันนี้ตัวช่วยพักผิวหน้านะคะ พักผิวหน้าสั่งได้เลยนะทุกคนนะตึ้งนะคะอันนี้ไฮยาตึ้ง อันนี้คือแบบ พร้อมอ่ะ พร้อมแบบ พร้อมสู้รบกับลูกค้ากับพี่บีนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราสิจมไปก่อนอีก Stock มาทำไมอีกแล้วเอ้ยอันนี้ก็ครีมรักแร้นะคะ รักแร้ เหลืออันเบิร์ดข้างหลังเบิร์ดเบิร์ดหมดนี่เบิร์ดนะคะ แล้วก็ซันเจล นี่ ตุนกันแดดจุกๆเลยแบบนี้ เนี่ยมาซันเจลอีก โอเคไหมซันเจล เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ Stock เรียบร้อยนะคะ ลืมข่าว กันแดดอีกสามใช่ปะ พีบีนะคะ นี่เอาไปพีบีก่อนนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ สกินแคร์แบรนด์อีฟเววิเนสนะคะ สามารถทักมาสั่งได้เลย หรือว่าต้องการราคาที่ถูกลง สามารถเปิดบิลได้เลยนะคะ อีฟเปิดบิล 3,000 นะคะ แล้วก็เววิเนสเปิดบิล 2,000 จ้า